สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องลำนำล่องนภาในตอนที่ 34 ถึงตอนที่ 36 นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เรา ปกป้องไว้ได้ เราปกป้องไว้ได้พวกเราปกป้องไว้ได้เราชนะแล้ว ชนะแล้ว รายงานประตูเจี้ยนเต๋อแตกพ่ายแล้วท่านแม่ทัพผู้เฒ่าหวังอี้ปกป้องแผ่นดินจนตัวตาย รายงานประตูกวงอันถูกตีแตกแล้วกองทัพหูเปิ้ลแตกพ่ายทั้งกองทัพ ลุง นี่แต่ลุงยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ข้าจะช่วยเจ้าออกมารอข้าก่อนนะ ไป ว่ายังไงนะ ไปช่วยนายหญิงหลี ท่านแม่ทัพหลีน้อยยามนี้เราควรทำอย่างไรดีเราควรถอยเข้าไปในเมืองชั้นในก่อนหรือไม่ เราเหลือทหารม้าอยู่มากเท่าใด เราเหลือทหารม้าที่ยังพอสู้ได้อยู่200นายขอรับ ตาเตรียมพวกเขาให้พร้อมเปิดประตูเมือง อะไรนะ กองกำลังหลักของศัตรูอยู่ที่ประตูเจี้ยนเต๋อและประตูกวงอันซึ่งยามนี้แตกพ่ายไปแล้วต่อให้พวกเราไปก็คงไม่ทันการแล้วหากถอยไปยังเมืองชั้นในก็คงต้านได้เพียงชั่วครู่เท่านั้นและธงศึกแห่งคานผู้นำของพวกคนเถื่อนอยู่ตรงหน้าพวกเราแล้วมีผู้คุ้มกันไม่ถึง1,000 คนห่างจากพวกเราราว3ระยะธนูเพียงเท่านั้น ว่ายังไงนะ พวกท่านกล้าตามข้าไปตัดหัวแม่ทัพของศัตรูและชิงธงของพวกมันมาหรือไม่ ฟังจากเสียงแล้วดูท่าศัตรูคงจะบุกเข้ามาได้แล้วสินะป้องกันได้นานกว่าที่คาดการเอาไว้เสียอีกน่าเสียดายที่ข้าเกียจค้านมาตั้งแต่ยังเล็กวิชาที่ร่ำเรียนมาก็ไม่ถึงขั้นชำนาญเท่าใดนักไม่รู้ว่าฝีมือของข้ามากพอจะเอาชีวิตของศัตรูไปกับข้าด้วยสักคนสองคนหรือไม่ ท่านคือนายหญิงหลี่งั้นหรือ แต่ลุงนี่บอกให้ข้ามาช่วยท่าน หืม คลื่นปานวิญญาณที่ข้าสัมผัสได้เมื่อครู่หรือว่าจะมีผู้อาวุโสที่เหรียญกายบางคนลงมืออย่างนั้นหรอแต่กลิ่นอายหยาบกระด้างไม่ละเอียดเช่นนี้ดูคล้ายจะเป็นพลังของยันหรือไม่ก็อาวุธวิเศษเสียมากกว่า เอ๊ะ ใครกันแน่นะ ยังมีชีพจรรีบไปเอายาและผ้าบางมาเร็วเข้า เจ้าค่ะ แล้วก็เหล้าแรงที่ใช้ทำความสะอาดบาดแผลด้วยเร็วหน่อย เจ้าค่ะ เด็กน้อย เจ้าจะไปไหน ก็จะไปสังหารพวกที่ฆ่าคนและเผาเมืองนะสิ ไม่ได้นะ เด็กน้อยนี่คือสงครามหาใช่การต่อสู้เล็กน้อยไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่จะฆ่าได้หรือไม่ ต่อให้ฆ่าไป10 คน100 คนหรือเป็นพันเป็นหมื่นคน เจ้าคิดว่าจะฆ่าศัตรูทุกคนได้อย่างนั้นเหรอ ข้าทำได้ เด็กดี เจ้าเป็นคนมีความสามารถ เมืองนี้จะแตกในอีกไม่นานเท่านั้น เจ้าพาจอมยุทธเจิ้งออกไปจากเมืองนี้เถอะนะ ไปตอนนี้ยังทันการ เจ้ายังเด็กนัก การฆ่าคนนั้นหาใช่สิ่งที่เจ้าสมควรทำไม่ ในเมื่อพวกมันฆ่าคนอื่นได้ แล้วพวกมันจะไม่กล้ารับผลเช่นเดียวกันอย่างนั้นหรือ แต่ว่าพลังที่พี่ชายให้ข้ายืมมาใช้นี้ จะเอาไปฆ่าพวกลูกสมุนปลายแถว มันก็ไม่คุ้มค่าเอาซะเลยจริงๆ เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นมันไม่ดีแล้ว เอ๊ะ ท่านแม่ทัพน้อยลี เมื่อกู้นี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือว่าจะเป็นทันจากสวรรค์หรอ ใช่แล้ว สวรรค์ลงทันพวกมันแล้ว สวรรค์ปกปักรักษาต้าเฉินของเรา นายหญิง นายหญิง ข่าวดีเจ้าค่ะ พวกเรารอดแล้ว แม่ทัพน้อยนำหัวของคานและธงศึกของพวกมันกลับมาบุกสังหารศัตรูในนครแล้ว นายหญิง หรือว่าข้าคิดถึงจิ้งเอ๋อจนเสียสติไปแล้วงั้นหรือ นี่เจ้าใช้สิ่งนี้สังหารไปลีจี้อย่างนั้นหรือ เจ้ารู้หรือไม่ว่าเมื่อคู่นี้ตนเองทำอะไรลงไป อยู่นิ่งๆ อย่าขยับ หืม คุณหลุนของพวกเจ้าให้สัญญาแล้วว่าจะไม่เอาชีวิตของเขา แล้วอย่างไรล่ะ ตระกูลไปหลีของเจ้าก็เคยสัญญาว่าจะทำลายตบะของมันและกักขังมันไว้ชั่วชีวิตเช่นกัน อวีฉืออี้ เจ้ากำลังกล่าวในนามของคุณหลุนใช่หรือไม่ หากว่าเจ้ายังข้องใจ ศาลากระบี่ก็ยินดีต้อนรับสหายเต๋ามาถกเหตุผลได้ทุกเมื่อ